สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการเกษตรบันเทิงทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า แล้วก็วันนี้เรามีสาระเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวครับสาระและบันเทิงอะไรนั้นวันนี้มีอะไรบ้างไปชม วี ที อาร์ กันก่อนเลยครับเชิญครับ
ล้างมือฮะ
อันนี้ลูกแกะเหรอ
ไม่ใช่ลูกอะว่าผมลูกหรือไม่ลูกผมก็ไม่รู้อะก็ปีใหม่เพราะว่าแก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 มานี่มามันเดี๋ยวผมจัดการนั่นมา
แกงแกะ ไม่มีมีกล้ามเลยแกงแกะ
เออคุยเคลียร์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 
นี่อันนี้จัดการนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ส่วนว่าม้าหรือลา
มาหรือลาใช่
มันก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
ครับลักษณะง่ายๆคือดูที่หู
ใช่เคียง
อ๋อที่หู
ดูยังไงดูยังไงนะ
อ่าหูลาจะใหญ่ครับ
หูลาจะใหญ่แล้วหูม้า
แต่หู หูม้าจะเล็กครับถ้าเป็นม้าแคระ
ม้าแค่จะเล็ก
อ๋อเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้
ใช่ครับอย่างอย่าง
อืม
ตัวเมื่อกี้นี้
ตัวนู้นจะเป็นเป็นหูจะเล็กครับ
อ๋อครับครับคำว่าโหราจารย์นี่คืออะไรครับ
อ๋อ
โหราจารย์ก็คือผู้รู้อะนะแต่ก็เป็นศาสตร์ เอ่อเปรียบมาจากเปรียบมาจาก โหราศาสตร์
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรายการเกษตรบันเทิงในวันนี้นะครับก่อนที่จะไปชมกับสาระไปพบกับความบันเทิงกันก่อนเลยครับขอเชิญครับ
เชิญพบกับช่วงเฮฮาหน้าเกษตรได้ แล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ชั่วหน่อย
ร้อนนี่เหมือนกัน
ร้อนนี่ร้อน
สนุกสนุก
สงบ
ฟาร์มแกะนี่ไม่ต้องห่วงเลย
โอ้ยมานี่
เออพี่พี่ใหม่ใจดีพาตะเวนซะทั่วเลย
อ๋อนี่นี่
เออสนุกสนุกนะ
ทานน้ำได้
น้ำอะไรครับ
สวิตชิปฟาร์ม
เฮ้ย
สวิตชิ่งความ
คุณไปตกปลาหรือไงแล้ว
อะไรฮะ
นี่ไง
อ๋อไม่ใช่น้ำนะไม่ใช่น้ำที่ล้างมือ
ทำก็สาม ละไอ้นี่แอนแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
เออเจล
เจล
เจลล้างหน้า
ล้าง
บ้านพระบิดาคุณนะเสแหมนึกผมไม่รู้ฮะ
ล้างมือ
หิวข้าวเนี่ยมารู้
ฮะ
ตั้งแต่เช้าเลยจะกินข้าวเลยพอดีพักเที่ยงจะกินข้าวกัน
อันนี้คือช่วงเบรกไง
ช่วงเบรกเบรกช่วงแรกกินข้าว
เออ
ใครใครจะกินข้าว
ผมผมสั่งข้าวมาเลยดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรฮะ
เอางี้ดีกว่า
ยังไง
ทีมผู้จัดการพี่ใหม่เขาบอกว่า
ยังไง
มาที่นี่ต้องกินแกงแกะ
ฮะ
เขามีแกงแกะไว้ต้อนรับเราด้วยนะ
มีแกงแกะ
โอ้
โอ้โหโชคดีจริงๆเลยเนอะ
พี่ใหม่เตรียมไว้แล้ว
ครั้งหนึ่งในชีวิต
เคยกินไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
แหมต้องขอบคุณนะพี่ใหม่ไปด้วย
โอ้ไอ้แกงแกะเนี่ยคุณหนูใช่ไหม
ครับ
มันจะเป็นแกะตุ๋นเนี่ยอร่อยแกะตุ๋นแกะผัดเผ็ด นะแล้วก็แกะ
นี่มาแล้วแกงแกะเอาเลยลุยกันฮะ
เดี๋ยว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 สิ
อะไร ก็มาสิยกฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้บอกว่าคุณใหม่ให้อะไรมา
แกงแกะ
มีก้างด้วยเหรอแกะ
ล้างมือฮะ
อันนี้ลูกแกะเหรอ
ไม่ใช่ลูกอะว่าผมลูกหรือไม่ลูกผมก็ไม่รู้อะก็ปีใหม่เพราะว่าแกแกะแกแกะมานี่มามันเดี๋ยวผมจัดการนั่นมา
แกงแกะ ไม่มีมีก้างเลยแกงแกะ
เออคุยเคลียร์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 
นี่อันนี้จัดการนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เคลียร์ก่อนเลย
อะไร
แกงแกะ
เอาเออกินกันไหมเนี่ยจะกินกันไหม
แกะมีก้าง แกงแกะแกะมีก้าง
ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นลูกก้างด้วยแต่พี่ใหม่บอกแกงแกะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มาสี่ถุงนะ
ประทานโทษ
ครับ
เอาถุงแรกให้จบก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์พี่ใหม่แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
แกงแกะแกะมีก้าง
ก็นี่ไงเนี่ยเนี่ย
อ่ะแล้วแต่พวกคุณเลยแกะมีก้าง
กูเตอร์กูเตอร์
ฮะอะไร
กินข้าวยัง
กำลังสั่งอยู่
โอ้ยกินแกงแกะดีกว่า
แกง
มานี่ต้องกินแกงแกะ
แกงแกะ
เออนี่นี่
ไหนดูเดี๋ยวดูดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อ้าว
แกงแกะ
เออ
แกงแกะทำไมมามีมาลุมเนี่ยล่ะ ฮะนึกว่ามาลุมแกะ
ไม่ใช่แล้วมาลุมแกะอะไรกับแกงแกะเฮ้ยแม่ทำไมเป็นคนเป็นคนที่ไหนไม่เคยกินแกงแกะ
คนเพชรบุรีคนเพชรบุรีนี่แหละแกงแกะของคุณ
ก็นี่ไงก็นี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ลูกเข้าใจนี่มันแกงส้ม
เอา
นี่มันแกงส้ม
แกงส้มแกะมั้ง
แกงส้มแกะอีกสรุป
เอาอีกแล้ว
แกงส้มแกะมั่ง ผมว่าเป็นแกงถุงมากกว่า
แกงถุง แกงถุงแกะไง
แกงถุงแกะอีก
เออ
โอ้อาเคลียร์กันไม่เอาเดี๋ยวไปกินข้างนอก
อ้าว
โอ้ไม่เอา
กุเตอร์
ไม่เอาต้องเตอร์ไปเอาไปแล้วกินข้างนอกกันไม่ไหวโอ้ยเด็กเลี้ยง
เอา เด็กเลี้ยงแกะ เอา
เด็กเลี้ยงแกะ
มึงจะบ้าเลย ก็เนี่ยแกงแกะแกงแกะกำลังจะเอา ตากล้อง เฮ้ย ป่ามากันกินแกงแกะ กินแกงแกะกัน โหละมัดซะแน่น โอ้ย
ว่าไงเตี้ย
ก็จะหิวข้าวยัง
หิวแล้ว
<laughs> ก็จะจะเชิญกินแกงแกะกันกินแกงแกะไหมนี่ไงเดี๋ยวจัดการให้ก็ได้นี่
เนี่ยเหรอแกงแกะ
แกงแกะไง
เพื่อน เล่นเหรอ เดี๋ยว
มึงเอาเทคอีกใช่ไหม
เอาเทคเทคมึงนี่แหละ
มาเข้มเลย เทคสองแล้วนะเข้าใจไหม
อะไรเตี้ยมีอะไร
นี่ก็นี่ไง จะจะชวนกินแกงแกะ กินแกง
เพื่อนเล่นเหรอ เพื่อนเล่นเหรอ
โอ้นี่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 
กูเตอร์
โอ้โหเล่นยี่เรตติ้งตกตายเลยเล่นต้องแบบนี้สอนให้ดูดูพี่แวนน้องนะ
เออดูพี่เขาแม่แค่นี้ก็เล่นไม่ได้
อ้าวดูออกนับนับมา
เออดูดูดู
ห้าสี่สามสองเออมีอะไรเตี้ย
เนี่ย ดูพี่เขาเล่นเข้าใจไหม
มีอะไรเตี้ย
อะไร
มีอะไรเตี้ย
ก็เนี่ยดูเขาเห็นไหมนะเห็นไหม
ดูอยู่รู้จะสอนมีอะไรเตี้ย
เออก็แกงแกะไง
แกงแกะ
เออ
เพื่อนได้มึงเหรอเพื่อนได้มึงเหรอ เพื่อนได้มึงเหรอแกงแกะอะไรที่แกงส้มมึงนี่ไม่เขาท่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันนักกันหนา
ฮะ
ทั้งปลาทั้งสกูตเตอร์เลย
ยังไง
อะไรพวกคุณเนี่ยดู
ก็สอนสอนสอนปลาเขาเล่นเดี๋ยวเรตติ้งตก
สอนอย่างเงี้ยเด็กเข้าใจยาก
แล้วครับเล่นสอนยังไง
สั้นๆมาถึงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเออ
ยังไง
ว้ายังยัง
ฮะ
ยังเลย
ถาม
ยังยังไม่มีแกงแกะเลย
ยังถาม
เอาต้องเล่นแกงแกะก่อนเหรอ
ถามกันครับ
โอ้ยมาทานโทษ โอ้ตายหาเข้าผิดอายด้วย
อายไหมอายไหม
น้องน้องไปเถอะน้องไปเถอะเออไปไปแล้วพอแล้วแกะกินคนเดียวกัน
เอาสิกูแทงไส้ไหลแล้วมาตอนนี้มึง
ไปแล้วบ๊ายบาย
กินแกงแกะไหม
ไม่กิน ไม่กิน
ไม่ชอบไง
เรายังไม่เห็นแกะเราจะกินได้ไง
ใช่ไงแกงแกะแกงแกะ
แกะแกะเร็ว